Click for Tricks by พี่บ๊อบ ร่วมสร้างพลังสมองโดยมอวิต้าจาก Nature Gift
สวัสดีครับ Click for Trick มาพบกับน้องๆอีกแล้วเช่นเคยนะครับ click for clever dot com ที่นี่แหละครับ มีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเทคนิคนะฮะ ให้น้องๆเอาไปใช้กัน วันนี้เทคนิคการคิดเลขเร็วของพี่บ๊อบนะครับ บอกว่ามือของเรานอกจากจะเป็นแม่เก้าจำได้ไหมฮะ พี่บ๊อบเคยบอกว่า สิบ นิ้วเป็นแม่เก้าได้ มือหนึ่งมือก็เป็นค่า sin cos tan ได้เช่นเดียวกัน ทำไมทำได้และทำอย่างไร มาดูครับ sin cos tan อยู่ในมือได้อย่างไรนะครับ มาดูปกติก่อนสามเหลี่ยมมุมฉากทั่วไปครับ ถ้าเราบอกว่ามุมเซตาอยู่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ด้านตรงข้ามเซตาให้เป็น A แล้วกัน ด้านประชิดมุมเซตาให้เป็น B แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากให้เป็นตัว C นะครับ คือค่าความยาวของมัน เราจะบอกได้เลยครับว่า sin เซตาจะเท่ากับข้ามส่วนฉาก ข้ามคืออะไรครับ ข้ามมุมเซตาครับ ข้ามมุมเซตาส่วนตรงข้ามมุมฉากคือ C ครับ เพราะฉะนั้นออกมาเป็นข้ามส่วนฉากก็ออกมาเป็น A ส่วน C อันนี้น้องๆเรียนกันอยู่แล้วนะครับ ส่วน cos เซตาก็เป็นอะไรครับ ชิดฉากถูกไหมครับ ออกมาเป็นชิดฉาก เพราะว่าชิดมุมเซตากับตรงข้ามมุมฉากเลยย่อว่าชิดฉาก ข้ามฉากชิดฉากออกมาเป็น B ส่วน C นั่นเองครับ และสุดท้ายครับ tan เซตาคือข้ามส่วนชิดนะครับ ข้ามมุมเซตาส่วนชิดมุมเซตาข้ามมุมเซตาคือตัวนี้ ชิดมุมเซตาคือด้านนี้ก็เป็นข้ามชิดครับ เป็น A ส่วน B อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ รู้อยู่แล้ว มาดูนิดนึงฮะ tan เซตามันคืออะไรครับ ข้ามส่วนชิด แต่จริงๆแล้วมันก็คือ sin ส่วน cos นั่นแหละ sin ส่วน cos ก็คือ tan นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเอาค่านี้มาหารกันก็ได้ครับ ลองดู มาดูกันนะครับ ถ้าพี่บ๊อบบอกว่า tan เซตา tan เซตาคือ sin เซตาส่วนด้วย cos เซตาเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย เมื่อไหร่ที่ข้ามส่วนฉากหารด้วยชิดส่วนฉากตรงนี้ ฉากจะตัดฉากครับ เหลือข้ามกับชิดนั่นเองครับ ก็กลายเป็นข้ามส่วนชิด เพราะฉะนั้น tan เซตาคือ sin เซตาส่วน cos เซตาเหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจต่อครับ พี่บอกว่า sin cos tan จะอยู่ในมือของเราได้อย่างไรบ้างอ่าทุกคนมีมือถูกไหมฮะ <laughs> อ่ามาดูเทคนิคครับ เทคนิคเราบอกว่าข้างบนใส่ root ข้างล่างหารสองครับ ข้างบนใส่ root คือตัวนี้นะฮะ ข้างล่างหารสองครับ คืออย่างไรคืออย่างไร นี่มีมือมือหนึ่งครับ มือซ้ายก็ได้ มือขวาไว้เขียนนะฮะ มือซ้าย ข้างบนใส่ root ข้างล่างหารสองฝ่ามือหารสองนะครับจำไว้แค่นี้ครับ sin cos tan อยู่ตรงนี้แล้ว มาดูมุมที่สามารถหาได้คืออะไรครับ มุมที่สามารถหาได้มีมุมศูนย์องศาก็หาได้ มุม สามสิบ องศาก็หาได้ สี่สิบห้า องศาก็หาได้ หกสิบ องศา และปิดท้ายมุมสุดท้าย เก้าสิบ องศา หาได้เช่นกันครับ จากมือเรามือซ้ายมือเดียวนะฮะ มือที่ไม่ได้เขียนหนังสือนะครับ ส่วนใครที่เขียนหนังสือมือซ้ายก็ใช้มือขวาก็ได้ แต่ว่าใช้หลักการแบบนี้เลยนะครับ มาดู องศานะฮะศูนย์องศาอยู่ที่นิ้วโป้งครับ สามสิบ องศาถัดมา สี่สิบห้า องศา หกสิบ องศา แล้ว เก้าสิบ องศาอยู่ที่นิ้วก้อยไล่เลยนะครับง่ายๆครับ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ นะครับไล่ในมือเราครับมุมศูนย์องศาคือนิ้วโป้งนะครับมือซ้ายออกมาเรียบร้อยจากนั้นครับ sin cos tan ถ้าจะหาค่ามุมไหนให้หดนิ้วนั้นลงถ้าหา สามสิบ ก็ให้หดนิ้วชี้ลง ถ้าหา สี่สิบห้า ก็ให้หดนิ้วกลางลงถ้าหา หกสิบ ก็ให้หดหดนิ้วนางลงถ้าหา เก้าสิบ ก็ให้หดนิ้วก้อยลงหดแล้วไปยังไงต่อมาดูครับค่า sin จะเท่ากับซ้ายส่วนสอง sin ซ้าย sin ซ้ายส่วนสอง sin ซ้ายส่วนสองส่วน cos ครับคือขวาส่วนสองครับ ส่วน tan ก็คือซ้ายหารขวานั่นเองก็คือ sin หาร cos ซ้ายหารขวานั่นเองถูกไหมฮะอ่ะนะ sin คือซ้ายส่วนสอง cos คือขวาส่วนสองและ tan คือซ้ายส่วนขวานะครับ มาดูครับมาดูมาดูตัวอย่างมาไล่กันอีกครั้งหนึ่งครับมุมนะฮะอยู่ในมือครับศูนย์นิ้วโป้งครับสามสิบนิ้วชี้ครับนิ้วกลางคือสี่สิบห้า หกสิบแล้วก็เก้าสิบเป็นนิ้วก้อยนะครับโอเคสามสิบนิ้วชี้เอานิ้วชี้หดลงครับบอกแล้วมุมไหนเอานิ้วนั้นหดลงมานะครับจากนั้นครับข้างบนใส่รูทครับข้างล่างหารสองครับจำหลักสูตรเลยนะฮะเทคนิคข้างบนใส่รูทข้างล่างหารสองมุมไหนเอานิ้วนั้นหดลงมาแล้วยังไงครับมาดูครับไซน์สามสิบบอกว่าไซน์คือซ้ายครับซ้าย ด้านซ้ายคืออะไรครับด้านซ้ายคือนิ้วโป้งเหลืออยู่นิ้วเดียวครับก็เลยเป็นหนึ่งฮะ ซ้ายรูทหนึ่งส่วนสองครับเห็นไหมข้างบนใส่รูทด้วยมีหนึ่งนิ้วก็เป็นรูทหนึ่งส่วนสองครับรูทหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองส่วน cos ครับขวาส่วนสองขวามีกี่นิ้วครับหนึ่ง สอง สาม สามนิ้วข้างบนมีรูทด้วยก็เป็นรูทสามข้างล่างหารสองข้างบนใส่รูทข้างล่างหารสองโอเค ออกมาเป็นรูทสามส่วนสองปิดท้ายที่ค่า tan ครับค่า tan คือซ้ายส่วนขวานะครับข้างบนมีรูททั้งคู่อยู่แล้วนะครับด้านซ้ายมีนิ้วโป้งอย่างเดียวด้านขวามีนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยสามนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นรูทหนึ่งกับรูทสามเอารูทหนึ่งมาหารรูทสามครับรูทหนึ่งหารรูทสามก็คือหนึ่งส่วนรูทสามจบเรียบร้อยมุมสามสิบองศาอยู่ที่นิ้วชี้และมือซ้ายถ้ามุมสี่สิบห้าก็หดนิ้วกลางลงมามาดูครับหดนิ้วกลางลงมาข้างบนใส่รูทข้างล่างหารสองนะฮะไซน์สี่สิบห้าคืออะไรครับไซน์คือซ้ายซ้ายคือซ้ายนิ้วกลางมาซ้ายเหลือสองนิ้วครับเห็นไหมฮะนิ้วชี้กับนิ้วโป้งก็เป็นรูทสองส่วนสองครับ รูทสองส่วนสองหรือเรามองค่าออกมาเป็นหนึ่งส่วนรูทสองก็ได้เหมือนกันถูกไหมฮะเพราะว่าสองก็คือรูทสองคูณกันสองครั้งรูทรูทคูณกันก็รูทออกไปถูกไหมฮะแต่ว่ารูทสองก็ตัดรูทสองข้างล่างนะฮะอ้าวมาดูครับรูทสองส่วนสองเป็นหนึ่งส่วนรูทสองได้ยังไงก็ข้างบนเป็นรูทสองถูกไหมครับข้างล่างเป็นสอง สองเกิดจากรูทสองคูณกับรูทสองถูกไหมครับ อ่ารูทสองคูณรูทสองก็ได้สองถูกไหมฮะจากนั้นเอาสองตัดกันครับออกมาเป็นข้างบนเหลือหนึ่งครับข้างล่างเหลือรูทสองครับหนึ่งส่วนรูทสองจบง่ายๆนะครับอันนี้ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะฮะมาดูครับต่อไป ค่า cos ค่า cos คือขวาส่วนสองครับขวากี่นิ้วครับสองนิ้ว root ข้างบนนะฮะ root สองส่วนสองครับ root สองส่วนสองก็คือหนึ่งส่วน root สองเหมือนเดิมนะฮะส่วนค่า tan ครับค่า tan คือซ้ายส่วนขวาตอนนี้ซ้ายมีสองขวามีสองข้างบนใส่ root ทั้งคู่ครับก็คือ root สองส่วน root สองตัดทอนกันแล้วก็คือหนึ่งนั่นเองจบแล้วสี่สิบห้าองศาต่อไปหกสิบองศานิ้วนิ้วนางครับมาดูหกสิบองศาหดนิ้วนางหดมาปุ๊บด้านหน้าเหลือสามนิ้วข้างหลังเหลือหนึ่งนิ้วนะฮะใส่ root ข้างบนด้วยอย่าลืมข้างบนใส่ root ข้างล่างหารสองครับหารสองเรียบร้อยซ้ายคือซ้ายส่วนสองครับซ้ายส่วนสองคืออะไรฮะ root สามนิ้วก็เป็นสามส่วนสองอย่าลืมฝ่ามือตัวเองด้วยนะฮะหารสอง root สามส่วนสองครับ cos คือขวาครับขวามีหนึ่งนิ้วก็คือ root หนึ่งส่วนสองหรือว่าหนึ่งส่วนสองนั่นเองเพราะว่า root หนึ่งก็คือหนึ่งถูกไหมฮะต่อไปครับ tan หกสิบองศาก็คือซ้ายส่วนขวาซ้ายมีสามขวามีหนึ่งครับเป็น root สามส่วน root หนึ่งครับ root สามส่วน root หนึ่ง root หนึ่งก็คือหนึ่งครับ root สามหารหนึ่งก็เป็น root สามครับออกมาจบเรียบร้อย หกสิบองศาผ่านไปคราวนี้มาดูมุมเก้าสิบองศากันบ้างนะครับเก้าสิบองศาบอกแล้วครับเก้าสิบองศาคือนิ้วสุดท้ายเลยนิ้วก้อยหดลงมาครับหดลงมาข้างบนอย่าลืมใส่ root ด้วยแล้วข้างล่างก็ต้องหารสองนะครับอย่าลืมนะฮะใส่ root ข้างบนหารสองข้างล่างนะครับหรือว่าข้างบนใส่ root ข้างล่างหารสองนะฮะมุมเก้าสิบองศาครับค่าไซน์คืออะไรครับซ้ายซ้ายมีกี่นิ้วสี่นิ้ว root สี่ส่วนสองครับออกมาเป็นสองส่วนสอง root สี่ก็คือสองถูกไหมฮะสองส่วนสองได้ค่าเป็นหนึ่งไซน์เก้าสิบองศาเลยเป็นหนึ่งนะครับต่อมา cos ครับ cos นิ้วก้อยหดลงมาแล้วขวามีอีกไหมไม่เหลือแล้วนะครับก็เลยเป็นเป็นศูนย์นั่นเองครับศูนย์ส่วนสองก็ได้ศูนย์ครับส่วนค่า tan ครับค่า tan ก็คือซ้ายส่วนขวาถูกไหมครับซ้ายคือสี่ขวาคือศูนย์ root สี่ส่วนศูนย์คืออะไรครับ root สี่ส่วนศูนย์หาค่าไม่ได้อะไรที่หารศูนย์มันหาค่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอบว่า tan เก้าสิบองศาคือ infinity หรือว่าหาค่าไม่ได้นั่นเองโอเคนะครับต่อมาเลยครับศูนย์องศาศูนย์องศานิ้วแรกเลยบอกว่าศูนย์องศาคือนิ้วโป้งหดนิ้วโป้งแล้วเหลืออะไรลองมาดูครับหดนิ้วโป้งข้างบนใส่ root ข้างล่างหารสองเช่นเคยนะฮะข้างบนใส่ root ข้างล่างหารสองครับต่อมาเริ่มจากไซน์ศูนย์องศาครับ root หดนิ้วโป้งไปด้านซ้ายเหลือกี่นิ้วไม่เหลือแล้วนะครับก็เป็น root ศูนย์ส่วนสองครับ root ศูนย์ส่วนสองก็คือศูนย์ส่วน cos นะครับก็ตรงกันข้ามครับด้านนี้มีสี่นิ้วครับก็ root สี่ส่วนสองก็เป็นเป็นสองส่วนสองหรือหนึ่งนั่นเองปิดท้ายครับมาดูที่ค่า tan กันบ้างครับค่า tan ศูนย์องศานะครับพี่ว่าบอกแล้วคือ tan ก็คือไซน์ส่วน cos ได้เหมือนกันไซน์คือศูนย์ cos คือหนึ่ง ศูนย์ส่วนหนึ่งก็ได้ศูนย์แต่ว่าถ้าดูจากนิ้วนะฮะ tan คือซ้ายส่วนขวาถูกไหมครับซ้ายไม่ไม่เหลือนิ้วแล้วก็เป็นศูนย์ขวาเหลือสี่นิ้วก็เป็นสี่เห็นไหมฮะ root ศูนย์ส่วน root สี่โอเคไหมครับจากนั้น root ศูนย์ก็ได้ศูนย์ส่วนสองนั่นเองครับก็คือศูนย์นั่นแหละครับ tan ศูนย์องศานะครับ เนี่ยแหละครับมือของเรานะครับเวลาไปไหนมาไหนมือของเรามีประโยชน์นะครับแม่ก้าวเคยสอนไปแล้วนะครับจากมือทั้งสองข้างนะครับส่วนตอนนี้ sin cos tan อยู่ในมือซ้ายของเราหรือมือขวาของใครก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่านิ้วเริ่มต้นเป็นศูนย์องศาสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ sin คือซ้าย cos คือขวาโอเคไหมฮะส่วน tan ก็คือซ้ายส่วนขวานั่นหรือว่าซ้ายส่วน cos นั่นเองแค่นี้ครับอ่าวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับส่วนสัปดาห์หน้าเทคนิคจะเป็นอะไรกลับมาตามกันต่อครับที่ click for clever dot com นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟต์